สวัสดีครับ วันนี้จะมาโชว์ มีด อิโต้มอญนะครับ ว่ามันเป็นยังไง แตกต่างจากมีดอิโต้ ที่เราเคยใช้ไหม อิโต้มอญมี ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ เมืองกาญจนบุรีนะครับ เพราะว่าที่นั่นเขาใช้มีดหน้าตาแปลกๆแบบนี้ ซึ่งหลายคนก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงใช้แบบนี้ เนื่องจาก เป็นวัฒนธรรมของ ช่างมีดหรือว่าผู้ใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่าที่นั่นเป็นถิ่นของคนมอญที่อาศัยอยู่เยอะ นะครับ เขาอาจจะมี ช่างมีดที่น้อย แต่ว่ามี คนใช้ที่เยอะเนื่องจากเป็นป่า หรือว่าเป็นภูเขาอะไรนี่แหละ ก็ เป็นมีดท้องถิ่นนะครับ ผมไปเจอในรายการหนึ่งที่ เขาใช้มีดอิโต้มอญนะครับ เป็นมีดตัดฟืนนะครับ ก็เลย นำมาทำให้เพื่อนๆ เผื่อว่า เพื่อนๆสนใจนะครับ ซึ่งก็ทำไปหลายรอบแล้ว แล้วก็ มี งาน มาให้ชมในวันนี้นะครับ เดี๋ยว มาดูกันว่ามีดอิโต้มอญมันเป็นยังไง นี่เลยครับ เป็นมีดอิโต้ปลายตัดปึ๊บแบบของบ้านเรานี่แหละ แต่ว่ามีขนาดใบกว้างมากครับ แล้วก็มีขนาดใบยาวอยู่ประมาณ 9 นิ้วครับ ทำไมถึงใบกว้าง ก็บ้านเขาทำอย่างนี้ครับ ไม่ต้องสงสัยอะไร <laughs> ก็เห็นตามแบบเข้ามาเป็นแบบนี้ เขาใช้อย่างนี้ เดี๋ยวมาวัดดูว่าใบกว้างเท่าไหร่ ประมาณ 3 นิ้วถึง 4 นิ้วครับ ใบกว้างสุดนะ3 นิ้ว ไอตัวที่ผมวัดให้ดูเนี่ยก็คือ 4 นิ้วนะ ซึ่งมันกว้างมาก ใบสั้นๆ กว้างๆนะครับ ใบยาว 9 นิ้ว แล้วก็เป็นด้ามแบบนี้แหละ เป็นด้ามกลมนะครับ เดี๋ยวผมจะเหลาให้มันเป็นรีๆให้ เพื่อการจับการใช้งานที่ดีขึ้นนะครับ น้ำหนักไม่ได้มากนะครับเนื่องจากตัวนี้ตี ใบบางนะครับ สันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะครับ ไล่เรียวปลายไป เป็นเหล็กแหนบนะครับ ชุบน้ำมันด้วยเตาควบคุมอุณหภูมิ ใส่กาวพร้อมใช้งานนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถ สั่งซื้อได้นะครับ ตอนนี้ยังมีขายนะครับ อาจจะมีสักแป๊บเดียวก็หมดก็ได้นะ มันเหมาะสมกับการใช้งาน คุยกันในเรื่องของการเหมาะสมก่อน เหมาะสมกับการใช้งานตัดฟันนะครับ ผ่าฟืนอะไรเนี่ย ตัดฟืนตัดไม้ตัดอะไรทั่วไป คือมันเป็นมีดตัดฟืนนะครับ ซึ่งในรายการที่ผมดูนั้นคือเขาไปหาฟืนในป่าครับ เขาใช้มีดตัวนี้มาเป็นเครื่องมือในการตัดฟืนนะครับ เอาละ จบคลิปขอประมาณนี้ครับ มีดโต้มอนนะ ต้องเข้าใจนะครับ